Club Friday Show.
ช่วงที่ เสียคุณพ่อไปก็ถือว่าเหมือนแบบเราเสียของขวัญชิ้นใหญ่ในชีวิตไปเลย ตอนแรกเราก็คิดนะว่าโหคุณพ่อน่าจะอายุยืนดูแข็งแรงดูเป็นฮีโร่ของเราทุกอย่างอะไรเงี้ยพอวันหนึ่งที่เรามาทราบว่าเขาป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายอะคุณหมอก็แจ้งว่าเต็มที่อยู่ได้4 เดือนนะ
ความฝันหนึ่งของคุณพ่ออยากเห็นอิงฟ้าเป็นนักร้อง
อยากเห็นเราแบบมี ชื่อเสียงมีอัลบั้มในตอนนั้นก็เหมือนแบบว่าศิลปินต้องมีอัลบั้มอะเหมือนแบบอัลบั้มปก ซีดีอย่างเงี้ยแล้วก็คือจะได้ดูเหมือนแบบภูมิใจที่สุดจุดสูงสุดของการร้องเพลงอะไรเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเราใกล้เคียงที่จะให้เขาได้เห็นบ้างไหม
ช่วงที่ทราบว่าเขาป่วยปั๊บก็มีคนมาบอกเฮ้ยมีค่ายเพลงสนใจนะอะไรเงี้ยณตอนนั้นคือหนูเหมือนช่วงเวลาที่มันเหลือสั้นเต็มทีแล้วเลยตัดสินใจแบบว่าไปงั้นไป
ที่ค่ายเพลง
เขาก็ใช่ก็บอกโอเคเดี๋ยวเราให้คุณพ่อคุณแม่มาอยู่ได้มีเงินเดือนให้เดี๋ยว ครบกี่ปีนี้จะทำอัลบั้มให้นะแล้วความเราเป็นเด็กนะตอนนั้นยังแบบ17กว่าๆอะไรเงี้ย
ค่ะ
และแม่เราก็ซื่อมากๆความที่คนต่างจังหวัดไม่มีความรู้เรื่องอะไรเลยแล้วก็ไปกันแบบมันเหมือนมันรีบอะค่ะก็เซ็นทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเราก็กลับมาจะบอกพ่อจะได้ทำเพลงแล้วนะอะไรเงี้ยท้ายที่สุดก็คือเขารับทราบแล้วแล้วก็ไปเลย
ในวันที่เราต้องไปอยู่ตรงค่ายเพลงตรงนั้นคือเริ่มเห็นเพลงของตัวเองบ้างหรือยังคะ
หลายๆอย่างก็ไม่ได้เป็นไปตามที่เราวางแผนหรือว่าเราคิดเอาไว้ด้วยปัญหาที่เกิดขึ้นเราก็รู้สึกว่าคือถ้าเราอยู่ตรงนี้เนี่ยเราเลี้ยงตัวเองได้คนเดียวแต่ว่าแม่เราเนี่ยไม่น่าจะรอดและถ้าเรานึกถึงอนาคตยาวๆอะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจแบบ บอกพี่สาวที่อยู่ในกรุงเทพว่าเฮ้ยมีงานอะไรให้เราทำไหมเขาก็บอกว่ามีหนึ่งงานก็คือพนักงานออฟฟิศเกี่ยวกับกาแฟก็เลยตัดสินใจไปเลยทั้งที่ไม่มีเงินติดตัวไม่มีอะไรเลยไปตายเอาดาบหน้า
ก็ไปเป็นพนักงาน
ความทุกข์ตอนนั้นที่สูญเสียคุณพ่อด้วยแล้วรู้สึกว่าทำไมเราไม่สามารถที่จะหาเงินในการดูแลที่บ้านได้เคยเศร้าถึงขนาดคิดว่าไม่อยู่แล้วดีกว่าอยากไปอยู่กับพ่อจัง
ทำงานหนักทุกวันแต่เงินมันไม่พอเลยอะรู้สึกว่ามันเหนื่อยกับการต้องมานั่ง รับผิดชอบชีวิตเราแล้วก็คนข้างหลังด้วยอะไรเงี้ยเวลาที่เรานอนหลับเรามีความสุขฟีลที่เราไม่อยากตื่น
หรือเอ๊ะมันจะนอนไม่ต้องตื่นดีคิดแล้วได้ทำอะไรป่ะคะ
ใช่ บ่อยครั้งมากๆแค่ยังเอาชนะความเจ็บปวดไม่ได้เรากลัวเจ็บชั้นที่เราอยู่คือชั้น6คือเดินออกไปตรงริมระเบียงบ่อยมากแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราโดดไปนี่คือจะตายไหมนะคิดว่าถ้าไม่ตายนี่คือลำบาก
โหยิ่งหนักเข้าไปอีกเนาะพี่การ
คนข้างหลังอีกอะไรเงี้ยนั่งดูน้ำยาล้างห้องน้ำในห้องน้ำแล้วก็มันจะแสบท้องมาหยิบมีดมาแล้วก็นั่งดูต้องกรีดตรงไหนคือมันฟุ้งซ่านไปหมดทุกครั้งคือจะร้องไห้เหมือนคนสติแตกก็หลับไปชอบฝันถึงพ่อในฝันคือพ่อกับแม่เดินมาส่งเราหน้าโรงเรียนแล้วก็หน้าโรงเรียนจะมีเหมือนร้านสะดวกซื้อเราก็เดินเข้าไปแล้วก็หันหลังมาถามเขาว่า พ่อจะเอาอะไรไหมเขาก็เลยพูดกับเรากลับมาว่า พ่อไม่เอาอะไรเลยขอให้หนูดูแลตัวเองรักตัวเอง
ความดิ่งของเราในตอนนั้นมันคิดเรื่องอะไรอยู่
เราไม่รู้ว่าเราใช้ชีวิตไปเพื่ออะไร passion ในการเป็นศิลปินก็คือมันถูกทำลายไปแล้วแล้วก็อาชีพที่เราทำอยู่ก็ไม่ใช่อาชีพที่เราอยากทำ
และสิ่งสำคัญที่สุดคือเราก็อยากจะให้ชีวิตคนข้างหลังมีความสุขขึ้น ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ยังทำไม่ได้สักที
ใช่หลังจากที่เราฝันแล้วเราตื่นขึ้นมาได้ก็เลยทำให้เราเหมือนได้สติว่า
ค่ะ
เราก็ยังทิ้งแม่เราไม่ได้อยู่ดี
นางงามกับเรื่องดราม่าก็ดูจะเป็นเรื่องแบบใกล้ๆกันอยู่ ไปเจออะไรไงคะถึงที่แบบโอ้โหเสียใจแทบแย่เลยกับความดราม่านะ
ค่ะ หนูไม่คิดว่าการประกวดนางงามมันจะต้องสตรองมากๆอย่างวันนี้หนูแต่งหน้าสำหรับเราเราคิดว่าเราสวยแล้วอะแต่สำหรับเขาเขารู้สึกแบบ แต่งหน้าไม่เห็นสวยเลยพูดเหมือนบางทีเราไปฆ่าใครตายเลยขั้นที่ไล่ให้เราแบบว่า เลิกแล้วกลับเก็บกลับบ้านและก็หนักถึงขั้นที่เหมือนแบบบางทีมีรูเมทใช่ไหมคะเราก็ไม่กล้าที่จะแสดงความอ่อนแอให้เขาเห็นอะวันนี้หนูก็เปิดฝักบัวเพื่อที่จะกลบเสียงร้องไห้ตัวเองแล้วก็นั่งร้องไห้ในห้องน้ำเอาชนะกับตัวเองยังไม่เท่าไหร่แต่ชนะใจคนที่เขาไม่ชอบเราเนี่ยมันยากมากเลยมันเหมือนเหนื่อยจังเลยก็เลยบอกพี่เลี้ยงที่ดูแลเราตอนนั้นว่าแบบ มาขึ้นมาช่วยเราเก็บกระเป๋าหน่อยก็คือไม่เอาแล้วแต่มันจะมีอยู่ช่วงนึงพรุ่งนี้อะ final แล้วเราแบบเต็มที่กับมันดีไหมแล้วผลจะออกมาไงช่างมันถ้าเราออกไปซะตอนนี้เหมือนที่ทำมาทั้งหมดมันสูญเปล่าฉันจะพิสูจน์ตัวเองให้ได้ว่า วันนี้มันควรเป็นฉันแหละ
ทำไมหนูถึงเลือกเอาประเด็นเรื่อง LGBTQ มาพูดบนเวทีนางงาม
ถ้าสมมุติว่าเรามีชื่อเสียงหรือเสียงเราดังขึ้นเราอยากทำอะไรให้คนใกล้ตัวเราก่อนเราก็มองเห็นในชีวิตประจำวันของเราไม่ว่าจะเป็นช่างแต่งหน้าเพื่อนใครก็แล้วแต่อยู่ในกลุ่มของ LGBTQ หมดเลย แล้วตอนนั้นต้องยอมรับว่ามันไม่ได้มีกระแสหรือว่าความยอมรับณเท่าตอนนี้
ค่ะ
เรารู้สึกว่าถ้าโอเค เราเสียงเราจะดังขึ้นในการเป็นนางงามเราขอยึดในเรื่องนี้ละกันในการเป็นกระบอกเสียงของ LGBTQ อะไรเงี้ยก็จะมี ช่วงแรกๆที่กลุ่มนางงามก็จะไม่ยอมรับรู้สึกว่าเป็นนางงามจะมาเปิดเผยตัวเองว่าเป็น LGBTQ จะมามีคู่จิ้นมันดูไม่ดีนะก็ฝ่าฟันกับดราม่าค่อนข้างเยอะเหมือนกัน จนณวันนี้ก็เริ่มมีการยอมรับมากขึ้น
แล้วกระแสคู่จิ้นอิงฟ้าชาลอต
ค่ะ
มันเกิดขึ้นจากอะไร
ก่อนที่จะเข้ากองประกวดเราก็เชิญน้องๆมิสแกรนด์จังหวัดนู้นจังหวัดนี้ขึ้นมาร่วมไลฟ์สดกับเราก็จะมีน้องชาลอตที่เป็นมิสแกรนด์ชุมพรขึ้นมาเราจะถามน้องๆทุกคนเลยว่าหนูอยู่ในกลุ่ม LGBTQ ไหมมีมุมมองอย่างนี้ว่าอะไรบ้างพอน้องบอกว่าไม่เคยแล้วก็เลยพูดแบบว่า งั้นลองไหมล่ะก็เลยกลายเป็นแฮชแท็กในโลกโซเชียลขึ้นมาว่าเป็นอิงลอตก็คืออิงฟ้าและชาลอตคนชอบ moment ที่เราเล่นกับน้องน้องเล่นกับเราทำให้เกิดคู่จิ้นขึ้นมา
แล้วความรู้สึกจริงๆล่ะคะ
หนูก็เคยชอบเขาจริงๆมีความแบบน่ารักที่เรารู้สึกแบบเอ้ยมันเตะใจเราอะไรเงี้ย
แล้วก็มีหยอดหยอด
หยอดหยอดทีเล่นทีจริงกันไปพอเริ่มรู้จักกันอยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันจนณตอนนี้แบบว่าปีกว่าแล้วเนี่ยเหมือนเรามองเขาเอ็นดูเขาเป็นแบบน้องมากกว่าเหมือนอยากให้เป็นความสบายใจกันมากกว่าการกดดัน
เออ
เอาแล้วจะไม่กลัวเวลาที่ใครก็ตามที่เขาเชียร์อิงลอดอยู่เหรอคะ
โอ้หนูโดนหนักมาก <laughs> เดินขับตลอดเพราะว่าเฮ้ยบางทีแบบ service หน่อยเราก็ไม่รู้นะว่าคู่จิ้นที่ทุกคนเห็นเป็นยังไงแต่หนูพยายามจะให้ยึดหลักกับความเป็นจริงเพราะจะได้ไม่เหนื่อยเวลาเขาถามว่าอิงลอดมีโอกาสเป็นไปได้กี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งเราก็บอกว่ามันเป็นไปได้ 100% อยู่แล้วมันอยู่ที่วันหนึ่งที่เราเข้าใจปรับตัวไหมในการอยู่ด้วยกันหรือเวลาที่มันเหมาะสมถ้าสมมุติว่าเป็นแฟนเลยนะตอนนี้เรารู้สึกว่าคบกันได้เต็มที่ไม่เกิน2 เดือนหรอก
อันนี้เราคิดเราเคยถามน้องไหมคะเคยคุยกันตรงๆอย่างเงี้ย
บอกค่ะคุยกันตรงๆเลยมีกระแสที่แบบน้องเขาออกมาพูดว่าเขาชอบเราจริงๆนะพี่ฟ้าแบบอยากลองคบดูอะไรเงี้ยด้วยวัยของเราอ่ะ
อืม
มันเขาอยากลองแล้วมันงั้นก็ลองสิอย่างเงี้ยมันไม่ได้แล้วว่ามันเราเป็นคนจริงจังกับความรักแบบ28แล้วอะไรเงี้ยคบใครเราก็อยากคบนานๆก็เลยจะบอกให้เขาว่าให้ลอง make sure ก่อนหมายถึงว่าวันนี้อยากลองพี่ก็ตามใจหนูไม่ได้ที่จะมาลองเลยอะไรเงี้ยให้หนู make sure กับตัวเองโฟกัสงานโฟกัสกับสิ่งที่ตัวเองต้องทำนะตอนนี้ก่อน
อืม
เพราะว่าบางทีเราจะทำตามใจตัวเองหรือแฟนคลับอะไม่ได้ เพราะว่าถ้าเวลาเราเสียใจอะคนอื่นเขาไม่ได้มานั่งรับผิดชอบกับเราด้วยความที่เราบูชาความรักมากๆเวลาเรารักใครอะไรเงี้ยถ้าเลิกกันไปทำงานด้วยกันไม่ได้
อืม
เราไม่สามารถร่วมงานกับน้องเขาได้แต่ด้วยสิ่งที่เรายังอยู่ตรงเนี้ยถ้ามันปรับเป็นความสบายใจอะเราต้องทำงานด้วยกันอีกยาวมากๆซึ่งมันจะสบายใจกว่าในการที่มาเจอหน้ากันบางทีก็จะโดนแบบว่าเด็กกลุ่มแฟนคลับเอาอีกแล้วพี่ฟ้ามาโหมดนี้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะยังอยากเห็นคำตอบที่มัน happy happy ได้แต่ก็อยากให้อยู่บนความ
เป็นจริง
เป็นจริง
ค่ะความรักครั้งแรกของอิงฟ้าค่ะ
ตอนนั้นเหมือนเรายังไม่ได้เปิดใจที่จะคบอยู่ในกลุ่ม LGBTQ เหมือนเราถูกปลูกฝังว่าผู้หญิงก็ต้องคู่กับผู้ชายสิมันถึงจะดูปกติมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งในโรงเรียนเหมือนจะไม่ถูกกันแล้วหน้าเขาเป็นคนหน้าเหวี่ยงๆอ่ะเวลาเจอกันเดินสวนกันแล้วก็จะที่มันมีปัญหาอะไรวะจนวันนึงให้เพื่อนแบบเดินไปด้วยแบบว่ามีปัญหาอะไรกับเราหรือเปล่าทำไมถึงชอบมองเราแบบนี้เขาก็เลยแบบอ๋อไม่มีอะไรหลังจากวันนั้นก็เลยให้เพื่อนมาบอกว่าแบบชอบเรา
ค่ะค่ะ อืม
อื
เขาที่เขามองบ่อยๆ
อ้าวตายแล้วเกมพลิกซะ
ที่เขามองบ่อยๆที่เขาอะไรอย่างเงี้ยคือเขาชอบเรานะอะไรเงี้ยแล้วก็เนี่ยไม่จริงหรอก หลังจากนั้นเขาก็เริ่มเหมือนแบบแสดงออกมากขึ้น
อืม
ก็คือเอาขนมมาให้ทุกวันมานั่งดูเราเวลาเราทำกิจกรรมประมาณเกือบเกือบเดือนแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้น่ารักอะอยากรู้จักเขามากขึ้น
อืม
อยากแบบอยู่ใกล้กลับกลายเป็นว่าวันหนึ่งที่เขาหายไปอะ เรากลับคิดถึงเขาเฉยเลยเพราะมาทุกวันแล้ววันหนึ่งหายไปแบบหายไปไหนวะแบบวันนี้ไม่มีช็อกโกแลตวันนี้ไม่มีทาโร่แบบมันแปลกๆกลับกลายเป็นคิดถึงเขา
นี่คิดถึงขนมหรือเปล่า
เขาทำให้หนูทุกวันเพราะเขาจะรู้ว่า
เออ
ฟ้าชอบกินทาโร่และช็อกโกแลตกลับกลายเป็นเรามานั่งแบบว่าโอ๊ยวันนี้
ค่ะค่ะค่ะ
คิดถึงเขาเฉยเลยก็น่าจะงั้นก็ลองดูดีกว่าในช่วงนั้นอะไรเงี้ย
สรุปก็คือได้เป็นแฟนกัน
ใช่พอเป็นปั๊บเปิดเลยพอเปิดปั๊บเดินไปโรงเรียนจับมือกันผู้หญิงกับผู้หญิงที่เป็นคู่แรกในโรงเรียนเลยมั้งคะเพราะว่าเหมือนทุกคนตกใจแล้วฮะ ทำไมเป็นอย่างนั้นได้
คุณแม่เปิดรับไหม
เบรกอารมณ์กันแป๊บหนึ่งนะครับกับเรื่องราวความรักของอิงฟ้ามหาชนเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อนะครับอันแอบมาบอกเรื่องราวดีๆกันก่อนนะครับตอนนี้ครับธนาคารออมสินนะครับเขากำลังเดินหน้าเป็นธนาคารเพื่อสังคมครับโดยนายวิทัยรัตนากรครับผู้อำนวยการธนาคารออมสินแถลงผลงานของธนาคารออมสินมุ่งสู่การเป็นธนาคารเพื่อสังคม ESG in Action ครับด้วยการพัฒนาที่ยั่งยืนซึ่งที่ผ่านมาสามารถสร้าง Social Impact นะครับประเมินมูลค่าได้กว่า 55,400 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับสร้างการเปลี่ยนแปลงมากมายต่อสิ่งแวดล้อมสังคมและในด้านของธรรมาภิบาลครับโดย ESG นั้นย่อมาจาก E คือ Environment ครับช่วยดูแลเรื่องของสิ่งแวดล้อมมีเป้าหมาย GSB Net Zero Target ครับเพื่อลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากกว่า 50% ให้ได้ภายในปี 2030 ที่จะถึงนี้ครับและเป็นศูนย์ภายในปี 2050 ครับส่วน S นั้นคือ Social ภารกิจหลักครับที่ธนาคารให้ความสำคัญแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนและช่วยลดภาระดอกเบี้ยให้กับลูกค้ากลุ่มฐานรากส่วนตัว G นั้นย่อมาจาก governance ครับนั่นก็คือการดำเนินกิจการอย่างโปร่งใสและตรวจสอบได้ภายใต้หลักธรรมาภิบาลนั่นเองนะครับสร้างวัฒนธรรมและคุณธรรมในองค์กรต่อต้านการทุจริตและความโปร่งใสครับโดยครึ่งปีหลังครับในปี 2566 ก็จะมีการเปิดตัวบริษัท Non-Bank เพื่อที่จะลดดอกเบี้ยในตลาดสินเชื่อไม่มีหลักประกันซึ่งอนุมัติสินเชื่อผ่านแอปพลิเคชันขยายการปล่อยสินเชื่อของบริษัทมีที่มีเงินจำกัดให้สามารถอนุมัติสินเชื่อได้ภายในปีนี้ 7,000 ล้านบาทครับและยังมีอีกหลากหลายโครงการสานต่อธนาคารเพื่อสังคมสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนครับเรามาร่วมกันสนับสนุนธนาคารเพื่อสังคมไปด้วยกันนะครับช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันต่อกับอิงฟ้าและพี่อ้อยพี่ฉอดใน Club Friday Show ครับ
ผู้หญิงเนาะมันจะมีเซนส์บางอย่างที่เขาเริ่มเปลี่ยนไปเราบอกเลิกเขาด้วยความที่เราจับได้ว่าเขามีคนอื่น
แต่ไม่ใช่แค่ทำร้ายใจอย่างเดียวสิคะทำร้ายร่างกายด้วยอะ
มาทำร้ายร่างกายเราขาข้างหนึ่งก็คือเดินกับแบบกระเพกกระเพกตัวง่วงเราวิ่งหนีเขาไปอยู่ในห้องน้ำ
โอ้ย
ถึงจุดไหนคะที่ทำให้แบบไม่ไหวแล้วไปต่อไม่ได้แล้ว
เพราะรักก็คือรัก